ครับ สวัสดีครับ
ค่ะก็ ดีใจมากนะคะที่จะได้พูดคุยกันทุกจันทร์อังคารพุธต่อจากนี้ไป
ครับ
ค่ะ
ครับ
สำหรับการเกาะติดสถานการณ์ในช่วงท้ายตลาดแบบนี้ในตลาดหุ้นไทยนะคะ
ครับ
ตลาดหุ้นไทยในช่วงเช้ายืนเป็นสีแดงแล้วก็บ่ายยังเป็นสีเขียวหุ้นที่ยืนอยู่ตอนนี้มีตัว B หมดเลยนะคะคือ B Land แล้วก็ BMCL นะคะซึ่งเป็นหุ้นตัวเล็กนั่นเอง
อ๋อ ครับ รวมถึง BTS ด้วย
B อีกตัว 3B
นะครับที่ยังยืนอยู่ได้ 3B เลย
<laughs> ใครซื้อ 3B บ้างนะ
นะครับ
<laughs> ขอสัก B หนึ่งใน B ก็ยังดี
อือฮึ ครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวผมเตือนภาพรวมใหญ่หน่อยแล้วกันนะครับ
ค่ะค่ะ
โดยเฉพาะตัว blue chip big cap ทั้งหลายเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มปตท.นะครับ ในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ แล้วก็รวมถึงในเรื่องของตัวหุ้นในสื่อสาร โดยเฉพาะกลุ่มมือถือนะครับ เพราะว่าในตัวของมือถือเองเนี่ย ในส่วนของตัววิสิตล่าสุดนะครับ preview งบที่จะออกมาในไตรมาสเนี้ยที่ออกมา แล้วก็outlook ที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไปเนี่ย ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็แนะนำระมัดระวังนิดนึงในตัวของไม่ว่าจะเป็น DTAC Advance นะครับ รวมถึงตัวของ True ที่มีการเก็งกำไรในช่วงนี้ด้วย
ค่ะ
ในกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับ วันนี้เห็นแรงขายชัดเจนนะครับ ในตัวของกลุ่มแบงก์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็น BBL นะครับ SCB นะครับ ผมคิดว่าอาจจะมีการ rebound ได้บ้างในวันพรุ่งนี้ แต่ก็คงไปได้ไม่ไกล ก็ระมัดระวังเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ในกลุ่มพลังงานเนี่ย ผมคิดว่าจะนำลงโดยปตท.แล้วก็ในกลุ่มของปตท. GC จะยังคงเป็นกลุ่มที่กดดัน index นะครับ วันนี้ที่ลงมาแรงผิดปกติเนี่ยจะเป็นตัวของเอสโซ
ค่ะ
นะครับ ดิ่งลงมาเลย
เกิดอะไรขึ้นตัวนี้ทางเทคนิคหรือว่าทางพื้นฐานคะ
ผม คือจริงๆในกลุ่มพลังงานทั้งหมดนะครับ โดยเฉพาะในตัวของโรงกลั่นเองเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีความเสี่ยงขาลงมากกว่าที่จะมีโอกาสเรื่องของการปรับสูงขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้ามองจากในเรื่องของตัวโมเมนตัมของเศรษฐกิจโลกต่อจากนี้ไปเนี่ยมันจะมีแนวโน้มแต่จะชะลอตัวลง เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
หุ้นที่ลิงก์กับเศรษฐกิจโลกโดยเฉพาะในเรื่องของกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยก็มีน่าจะมีที่upside ที่มันจำกัดนะครับในช่วงนี้ก็เชื่อว่าราคาหุ้นก็คงไม่ได้ขยับขึ้นไปไหนไกล แล้วก็โดยเฉพาะในตัวของพลังงานตัวใหญ่อย่างเช่นปตท.สผ.อย่างเงี้ย นะครับเดี๋ยวก็จะมีการมา XD แล้วในวันพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพอขึ้น XD ไปแล้วเนี่ยก็จะมีโอกาสถูกยืมหุ้นมาทำ short sell ได้
ค่ะค่ะ
นะครับราคาหุ้นก็น่าจะมีdownside ที่มากกว่าในเรื่องของตัวขาขึ้น ผมก็เลยมองใน3
ค่ะ
sector หลักที่เป็นตัวใหญ่นะครับน่าจะต้องระมัดระวังกันหน่อยละกัน ถ้าใครจะซื้อลุ้น rebound ก็ซื้อได้นะครับ แต่ว่า rebound ไปก็ต้องลักษณะของการขายเหมือนกัน พยายามที่จะมีการ take profit หรือว่ามีการกระชับพอร์ตเกิดขึ้นเอาไว้บ้างนะครับ เพราะว่าในส่วนของตัวตลาดเองเนี่ยผมอยากจะให้ถือเงินสดเพิ่มขึ้นนับจากจุดนี้ไปนะครับแม้ว่าถ้าตลาดมันมีการแรลลี่ขึ้นไปต่อแล้วผมผิดเนี่ยก็ยังคงมีเงินไปซื้อเมื่อมันมีการ break trend ที่เป็น following ขึ้นไปได้นะครับหรือถ้าเกิดมันลงมาจริงอย่างที่ผมมองเนี่ยเราก็จะได้มีเงินสดนะครับมารอซื้อข้างล่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดแบบนี้เนี่ยนะครับ blue chip big cap ทั้งหลายแนะนำกระชับพอร์ตถือเงินสดเอาไว้บ้างนะครับแต่ว่าหุ้นตัวเล็กตัวกลางเนี่ยผมคิดว่า โดยเฉพาะหุ้นที่มีประเด็นหนุนจะยังคงแข็งกว่าตลาดอยู่นะครับวันนี้ที่ขึ้นมาร้อนแรงเลยเนี่ยสังเกตเห็นตัวเดลที่โดดเด่นขึ้นมาก็คือในกลุ่มกระเบื้อง นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ RCI ที่ทำ ceiling อยู่ในตอนนี้นะครับตัวของ UMI ตัวของ TG นะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าตลาดมีการเก็งกำไรกับข่าวอะไรในกลุ่มพวกนี้นะครับแต่ผมเชื่อว่าภาวะตลาดที่คลุมเครือแบบนี้แล้วยังหาหุ้นเล่นมากไม่ได้เนี่ยหุ้นนะครับที่มีลักษณะของการ break down break ในส่วนที่เป็นตัว กรอบที่เป็น uptrend ขึ้นมาเนี่ยนะครับแล้วมันมีสัญญาณของการซื้อเกิดขึ้นในทางเทคนิคก็อาจจะมีแรงซื้อส่งขึ้นไปต่อได้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวทั้ง
ค่ะ
UMI RCI แล้วก็ในส่วนของตัว TGCI ก็จะแนะนำในเรื่องของการเก็งกำไรเหมือนกันครับในราคาหุ้นที่มี
ค่ะ
pattern ของการเบรกในตัวที่เป็น uptrend ทางตัวของเทคนิคขึ้นมาเป็นสัญญาณซื้อที่เกิดขึ้นแม้ว่าจะ overbought แล้วนะครับแต่ผมคิดว่าราคาหุ้นก็พร้อมที่จะทะยานขึ้นได้อีกเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีข่าวอะไรที่ซ่อนอยู่ตลาดที่ยังไม่รู้ข่าวที่แน่ชัดแบบนี้เนี่ยราคาหุ้นก็มีโอกาสในเรื่องของการเก็งกำไรได้ครับก็จะแนะนำในเรื่องของการ trading หุ้นที่มี volume เข้ามาในวันนี้ผิดปกติเลย นะครับก็อาจจะเป็นหุ้นที่น่าสนใจในเรื่องของการจับตามอง
ค่ะ
ในกลุ่มกระเบื้องนะครับแล้วก็ระมัดระวังในกลุ่มที่เป็น blue chip big cap ครับ
ค่ะก็ช่วงนี้แนะนำเข้าไปในกลุ่มกระเบื้องนะคะกลุ่มกระเบื้องไป RCL นี้ก็ ceiling ไปแล้ว UMI ก็
ครับ
overbought ไปแล้ว
ก็ยังเล่นได้อยู่ครับผมว่า UMI ก็คงจะ
ค่ะ
let profit run ไปได้อีกนะครับถ้าซื้อไปแล้ววันนี้เนี่ยแล้วเกิดเข้าไปซื้อสูงของราคาวันนี้ก็คงไม่ต้องกลัวนะครับราคามันน่าจะมีโอกาสกลับขึ้นไปได้ครับ
ค่ะ อืม วันนี้ในตัวของ UMI บวกขึ้นมาเกือบบาท80ใช่ไหมคะตอนนี้ 17.7
ใช่ครับ แล้วสูงสุดอยู่ที่19 บาท
อ๋ออาจจะย่อมาให้ซื้อตรงนี้แล้วก็ยืนไปได้อีก
ครับ ก็ถ้าใครที่ซื้อไปแล้วอาจจะกลัวนะครับก็แนะนำอย่างนี้ครับว่าทนถือหน่อยละกันนะครับผมคิดว่าคงจะมีอะไรที่ซ่อนอยู่แน่ราคาไม่งั้นไม่ขึ้นมาขนาดนี้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะเช่นอะไรที่ว่าซ่อนนี้มันน่าจะเป็นอะไรคะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับอาจจะเป็นข่าวเรื่องของ
อ๋อ
ผลประกอบการก็คงจะใช่นะฮะเพราะว่าแนวโน้มก็ดีขึ้นแต่ผมคิดว่าน่าจะมีอะไรที่มากกว่านั้นคงต้องรอดูฮะว่าบริษัทจะมีการชี้แจงอะไรไหมนะครับ
ค่ะค่ะ สามบริษัทนี้ที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มกระเบื้องนะคะ
ครับใช่ครับ
แล้วมีค่ะ
แต่โดยเอาลุคของเขาเนี่ยมันดีขึ้นจริงๆนะครับมันดีขึ้นเมื่อเทียบกับ DCC เยอะมากผมก็เลยมองว่า
อืม
แนวโน้มราคามันก็ จะมีการปรับตัวขึ้นแล้วครับเป็นเรื่องปกตินะครับ
ค่ะ ส่วน BTS ที่คุณวิกิตเคยแนะนำไว้ตอนนี้ราคาก็ทะลุมายืนที่ระดับสูงสุดคือประมาณ8บาท 40ตรงนี้จะแนะนำยังไงต่อคะ
ครับ ก็ ใครที่ซื้อตามแนะนำถือครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้ซื้อเพิ่มนะครับก็ยังคงมอง upside ที่ไปต่อได้ครับสำหรับในตัวของ BTS นะครับ
ค่ะ
หลักๆเลยเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยแม้ว่าจะ overhang นะครับหรือว่าถูกกดดันจากในเรื่องของตัวการขายกองทุนที่อาจจะมีโอกาสในเรื่องของการเลื่อนแต่ตรงนี้เองเนี่ยผมมองว่าภายใน30วันตรงนี้ที่กลต.ขอคำชี้แจงไว้จากทางตัวของ DSI ถ้ามีการตอบกลับมาเนี่ยนะครับอาจจะทำให้ราคาหุ้นจุดพลุขึ้นไปได้เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันถูกประเด็นดังกล่าวเนี่ยกดเอาไว้นะครับถ้าข่าวตรงนี้ออกมาแล้วปลดล็อกเป็นบวกกับตัวของ BTS ผมคิดว่าราคาหุ้นพร้อมที่จะระเบิดขึ้นไปแน่นอนเพียงแต่ว่าณตรงนี้เองเนี่ยนะครับความชัดเจนมันยังไม่เกิดขึ้นแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในส่วนของตัวกลต.ก็ทำจดหมายขอไปแล้วนะครับในเรื่องของข้อมูลเพิ่มเติมจากทาง DSI ก็คิดว่าภายใน30วันตอนนี้ผ่านไปแล้ว2อาทิตย์นะครับก็เหลือเวลาประมาณแค่อาทิตย์กว่าๆก็น่าจะมีความชัดเจนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าราคาตรงนี้สำหรับตัวของ BTS ทนถืออีกนิดนึงนะครับหรืออาจจะเป็นการซื้อนะครับเพื่อไปหวังในเรื่องของการ rebound ได้อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันถ้าประเด็นตรงนี้มีความชัดเจนหรือมีการปลดล็อกไปได้ซึ่งผมให้น้ำหนักเนี่ยน่าจะปลดล็อกได้ครับและเป็นบวกกับราคาหุ้นครับ
ราคาที่เป้าหมายของ BTS พื้นฐานตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่คะที่ให้ไว้
ตอนนี้เราทำเอาไว้อยู่ที่8.90 บาทนะครับบางค่ายเนี่ยอาจจะอยู่ที่9บาทกว่าขึ้นไปนะครับราคาหุ้นยังถือว่ามี upside ครับแล้วก็มองจากณตัวระดับดัชนีตรงนี้นะครับทุกคนจะเริ่มกลัวแล้วว่าหุ้น High Beta Blue Chip Big Cap ทั้งหลายที่ขึ้นไปเนี่ยเริ่มมีความเสี่ยงที่จะมีโอกาสในเรื่องของการปรับฐานนะครับหุ้นพวก Utility แบบนี้แหละนะครับที่มีรายได้สม่ำเสมอแน่นอนแล้วก็มีลุ้นในเรื่องของตัวข่าวอย่างที่ผมเรียนด้วยแล้วก็มีปันผลสนับสนุนอีกนะครับถ้าหากว่าการขายกองทุนตรงนี้ปลดล็อกได้เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาหุ้นในตัวของ BTS เนี่ยผมจึงมองว่า downside เนี่ยจำกัดมากๆนะครับอันเนื่องมาจาก1เป็นหุ้น low beta นะครับแล้วก็เป็นหุ้นที่ defensive อยู่แล้วรายได้เนี่ยแน่นอนมั่นคงก็ควรจะเป็นทางเลือกสำหรับการที่จะเอาเงินขายหุ้นพวกปตท.แบงก์ต่างๆเนี่ยนะครับมาพักในหุ้น utility ประเภทนี้เพราะฉะนั้นผมแนะนำในเรื่องการซื้อ BTS พวกนี้ครับ
ขอบคุณค่ะค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ